เล่นกับคนดู อัพ skill ปั้นทีม รีวิวแผน อัปเดต ไอ ดี หลัก และอื่นๆอีกมากมาย ฝากติดตามช่อง APPDAYS Play ด้วยนะครับ เข้าเกมครบ สาม วันไปที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเกมให้เราสามารถไปสุ่มลุ้นนะครับผมรับได้เลยนะทั้ง ห้า คนตรงนี้นั่นเอง เหมือนกันกับปีที่แล้วในแพ็คด็อกบาร์นั่นแหละครับ แต่จะโชคดีมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่า มาดูค่าพลังความเทพของทั้ง ห้า คนกันก่อนครับ เจนันเกมมิ่งครบเครื่องเรื่อง eFootball ที่สุดในไทย มีครบจบรวดเร็วทันใจ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอก็ได้ครับ มาเริ่มกันที่ตัวแม็กกินนะครับในสไตล์ box to box กองกลางวิ่งทั่วสนามเติมเกมรุกเสริมเกมรับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อายุ สามสิบ ปีนั่นเองนะฮะ ก็เล่นได้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะครับ กองกลางค่าพลังเท่ากันไปเพิ่มตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะ เท้าขวาที่ไม่ถนัดครับก็จะใช้เมื่อมีโอกาสใช้ได้ดีครับ ฟอร์การเล่นก็ปกตินั่นเอง มีครองบอลเลี้ยงบอลทั้ง สาม ค่าพลังนะครับ จ่ายบอลสั้นโยนบอลยาว สอง ค่าพลังเกมรับเตะแรงความพลิ้วกระทรงตัวความอึดแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้า ค่าพลังครับ มี skill เยอะด้วยทั้งเรื่องของเลี้ยงบอลครองบอลยิงประตูจ่ายบอลต่างๆ ช่วยเรียกฟาวล์ก็มีนะฮะ ก็จะมีโค้ชหลายคนนะครับ พาเขาไปถึง เก้าสิบเจ็ด ได้อีกด้วย ไปกันต่อกับตัวดิมาโก้กันบ้างครับ อีกหนึ่งของดีในแพ็คนี้นะในสไตล์คอส specialist ครับชำนาญการในการเปิดบอลของโค้งริมเส้นนะ เอาไปเล่นกับตัวอโมริมได้สบายครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เล่นกองหลังได้แล้วก็ปีกซ้ายใช้เทียมเพิ่มเติมได้ครับ เท้าขวาที่ไม่ถนัดนานๆทีใช้ใช้ได้ปกติครับ ฟอร์การเล่นก็เอาไปเต็มที่เลยมีครองบอลเลี้ยงบอลจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวลูกตั้งเตะลูกโค้งสองค่าพลังความเร็วเตะแรงแล้วก็ความอึดแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หก ค่าพลังนะครับเรียกได้ว่าวิ่งเร็วมากๆเตะแรงมีความอึดดีโยนบอลยาวลูกโค้งโอเคสุดยอดตัวริมเส้นสายเปิดบอลนะครับมี skill ยิงประตูเยอะด้วยจ่ายจังหวะแรกนะครับเปิดบอลโค้งๆริมเส้นอะไรก็มีหมดเกมรับก็มาเหมือนกันครับแนะนำไปเพิ่ม skill แทงทะลุช่องก็ได้จะได้สุดมากๆสำหรับเฟเดริโกดูตัวนิโก้ชัตเตอร์เบกกันบ้างครับเนสเต้นบิลอัพส่วนสูงดีครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดอายุ ยี่สิบห้า ปีนั่นเองนะฮะในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับผมสามารถใช้เทมเพิ่มเติมได้นะเท้าขวาที่ไม่ถนัดครับก็จะไม่ค่อยใช้ใช้ได้ปกติฟอร์ก็เล่นก็ปกติครับมีสี่ค่าพลังเกมรับพลังกระโดดความเป็นแกร่งทางร่างกายแล้วก็ลูกโหม่งครับเสียดายครับอีกนิดเดียวเนี่ยจะได้แต่ เก้าสิบเจ็ด ค่าพลังแล้วนะแต่ว่า skill เยอะครับมีทั้งลูกโหม่งยิงไกลวางบอลยาวก็มีนะครับเกมรับลูกกลางอากาศเป็นหนึ่งคนที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับตัวชัตเตอร์เบกและมาดูราฟาเอลเลอากันบ้างครับคนที่ผมอยากได้มากที่สุดแล้วก็ผิดหวังมากที่สุดเช่นเดียวกันครับนัสเล่น Prolific Winger ตัวเส้นในเหรียญตัดเข้ามายิงส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับผมอีก สาม ตำแหน่งที่เหลือนะฮะสนใจตรงไหนไปเพิ่มได้แนะนำว่าเพิ่มเป็น เอส เอส ก็ได้ครับเหมาะกับเขาดีนะเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดก็จะใช้เมื่อมีโอกาสและใช้ได้ดีด้วยนะครับฟอร์การเล่นก็ปกติกลางๆครับที่บอกว่าน่าผิดหวังเพราะผมว่าค่าพลังของเขาเนี่ยมันไปโดดเด่นในเรื่องของเกมรุกของบอลเลี้ยงบอลทั้ง สาม ค่าพลัง สอง ค่าพลังความเร็วเตะแรงความพลิกกระทรงตัวความอึดก็จริงแต่ว่าจ่ายบอลกับยิงประตูผมว่ามันน้อยไปหน่อยนะครับแอบเสียดายนิดหน่อยนะแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ประมาณ ห้า ค่าพลังครับมี skill เลี้ยงบอลครองบอลเยอะนะครับยิงประตูก็มีแทงทะลุช่องตอกส้นก็มาเหมือนกันสำหรับราฟาเอลเลอาเล่นเป็นกองหน้าก็ได้อยากได้ เก้าสิบเก้า กด auto ไปเลยครับปิดท้ายกันที่ Raul กันบ้างนะครับหวังว่าทุกคนจะโชคดีเปิดได้นะครับสำหรับผมปีที่แล้วเนี่ยด็อกบาร์ปีหนึ่งเปิดไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะมานัสเล่นรัมมี่รันเนอร์นะครับกองหน้าวิ่งหนึ่งตัวประกบส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อายุ สามสิบสาม ปีนะครับ ข้อดีก็คือเล่น ห้า ตำแหน่งได้ค่าพลังเท่ากันนะ อีก สอง ตำแหน่งใช้เทียบเพิ่มเติมได้ เท้าขวาที่ไม่ถนัดครับ นานๆทีใช้ใช้ได้ดี ฟอร์การเล่นก็เอาไปเต็มที่เลย แพ็คนี้ส่วนใหญ่นักเตะถนัดเท้าซ้ายนะครับ มีเกมรุกของบอลเล่นบอลสามค่าพลังจากบอลสั้นโยนบอลยาวจบสกอร์ สอง ค่าพลังความเร็วครับ เตะแรงความพิกทรงตัวแล้วก็ความอึดแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ค่าพลังนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ skill นะ ทั้งเลี้ยงบอลลูกโหม่งยิงประตูจ่ายบอลต่างๆนะครับ ลืมบอกไปว่าจริงๆเนี่ยไปปรับการอัพค่าพลังอีกนิดหน่อย จะเอายิงประตูเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ให้แตะ เก้าสิบ ก็ได้นะ แต่ว่าภาพรวมค่าพลังโดยรวมเนี่ยอาจจะไม่ถึง หนึ่งร้อยสาม นั่นเองนะครับ ก็สามารถเพิ่ม booster ในเรื่องของ Striker Instinct ก็ได้นะครับ บวกหนึ่ง สี่ ค่าพลัง เอาเป็นว่าอันดับแรกเปิดให้ได้ก่อนนะครับยังไงก็ขอคุณที่ตามแล้วก็รับชมมากๆครับ ในบรรดา ห้า คนนี้อยากเปิดได้ใครมากที่สุดฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับผมเนี่ยได้ดีมาโก้นะครับผมหรือแม้กระทั่งตัวช็อตเตอร์เบสเนี่ยผมก็ดีใจมากๆแล้วล่ะครับ ส่วนตัว Raul ถือว่ากำไรกำไรถ้าเปิดได้จริงๆครับ เอาไว้มาดูกันปีนี้จะเปิดได้หรือเปล่า สวัสดีครับ